กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเป็นกฎ ทางจิตวิทยา หรือเป็นกฎแห่งสัจธรรม นั่นหมายถึงว่าเมื่อเรา รู้สึกกับสิ่งไหนอย่าง อย่างชัดเจนและเข้มข้น รู้สึกกับมันอย่างแท้จริง เหมือนที่ผมกำลังรู้สึกว่าผมอยากจะได้ location สถานที่ซึ่งสวยงาม ก็แค่ขับรถ ออกมารอบๆชานเมือง และในที่สุดก็มาถึงสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ซึ่งกำลัง กำลังกลายเป็นแลนด์มาร์ค ของ ปทุมธานีอีกแห่งหนึ่ง เป็นที่ซึ่งเหมือนเรากำลังอยู่ใน ดินแดนมหัศจรรย์ และความรู้สึกเราก็คือที่นี่คือที่ซึ่ง กฎแรงดึงดูดได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทำให้เราได้มีโอกาส มาสัมผัส และ รู้สึกกับความสวยงามกับสถานที่แห่งนี้อย่าง ลึกซึ้งนี่คือความมหัศจรรย์ที่เรา กำลังสัมผัสกับกฎแห่งจักรวาลที่เรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง